ในนามน้องต้นส่งเคพี รวมกับคุณพ่อสมัยบุญชม นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ
เดี๋ยวขยับเลยนะครับขยับเลย อ่ะ เชิญ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อย
ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป
ตึงตึงแล้ว ลำดาบรุนแรง ทางทีมงานจะทำ